เรียบร้อยดี
ได้เรื่องเลย
พ่อจ๋าแม่จ๋า
อ้าว
ว่าไงลูก
กลับมาแล้ว
ลูซ้อยโอ้โหไม่เจอกันนานคิดถึง
โธ่ พ่อ
มึงไม่ต้องขนาดนั้นลูกกูโตเป็นสาวแล้วจะมากงมากอดอย่างนี้มันไม่ได้
ทำไม นี่มึงเป็นอย่างนี้ไงให้ความรักกับลูกก็ตอนเด็กตอนโตมึงไม่กอดแม่ตอนเด็กๆกูยังอาบน้ำไปลูกไปอาบน้ำเดี๋ยวพ่ออาบให้ไป
โอ้ จะบ้าหรือไงลูกมันโตเป็นสาวแล้วมึงก็ไม่ต้องเสือกนะเฉย
ทำไม
พ่อ
จ้า
ฉันมีเรื่องจะหาคือตอนเนี้ยฉันน่ะไปไหว้พระทำบุญฉันบุญมาฝากพ่อด้วยนะ
ปรึกษาอะไรลูก เอาบุญมาฝาก
ใช่
นี่มึงดูนี่ดูอย่างผีมึงที่นี่กุลสตรี
อะไร
ตื่นมาเขาก็ทำบุญนู่นมึงแต่มึงน่ะตื่นมาเอาแต่ลองเล่นเต้นกานี่ไง มึงเลยห้าผัวมาได้สักทีไงเพราะมึงเป็นอย่างนี้ไง
ไวๆนี้แหละ
มึงอยากกินไวๆอ่ะ
อะไร
หิวไวๆหรือไงมึงอะเมื่อกี้พูดอะไร
อืมอืมอืมบอกว่าเดี๋ยวจะกินมาม่าไวๆเดี๋ยวนี้แหละ
เออ
และที่สำคัญเลยนะบุญที่ฉันทำเนี่ยมันส่งผลให้ฉันได้เจอคนดีฉันทำบุญใหญ่ฉันเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาไร้บ้านไม่มีบ้านอยู่ไม่มีข้าวกินฉันก็เลยรับเขามาเป็นคนสวนบ้านเราจะพ่อ นี่มันได้ดีด้วย
หน้าตาดี
นี่บ้านกูนี่เป็นที่รับเลี้ยงคนจรจัดหรือไงวะเนี้ย ชิบหายใครไม่มีบ้านอยู่มึงก็เอามา นั่นมึงดูน้องมึงนู้น
ทำไม
ก็เหมือนมึงนี่แหละไอ้ผู้ชายมึงก็ไม่มีบ้านก็เอามาอยู่บ้านกู
โถพ่อ รกคนดีกว่ารกหญ้านะพ่อนะ
เอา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 ไหนกูขอดูนะหน่อย
นี่จ้ะ
สวัสดีครับ
เอ
คน
อไอ้
ผมผมชื่อว่าแสนครับ
ไอ้หนู
อันนี้เพื่อนผมชื่อว่าไอ้ศพ